เอยโย what's up yo สวัสดีวัยรุ่นนักปั่นทุกคนนะครับ วันนี้โกจะมาปั่นให้ดูนะครับ ผมกับเกมยากูซ่านะครับ นักปั่นจักรยานที่จริงใจไปกันเลย รออะไรอ่ะ วันนี้ผมมาในงบ เก้าพัน ครับ น้องๆ เพื่อนๆ เพื่อนๆเนี่ยนะเราน่าจะแบบวัยเดียวกันแบบ วัยรุ่นหน่อย หาตังค์แต่งตัวอะไรเงี้ยใช่ปะล่ะหาทุน ผมกดเลยหมายเนี่ย ไม่ต้องไปรอแล้วครับ เจ็บ เข้าเลยดิสัตว์รอเหี้ยอะไรอ่ะโบ ไปครับโบ โกครับจ่า ปึ๊บ ยากุซ่าเป็นเกมที่ผมเกลียดที่สุดแล้วไอ้เหี้ย มันเหมือนจะดีนะเว้ยตั้งแต่แบบว่าแม่งมาใหม่ๆแต่ตอนเนี้ย กูยังไม่ได้อะไรดีจากมันเลย ไอ้เหี้ยดูเอา เฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่เข้าเหรอวะ มันเข้าแล้วดิไอ้เหี้ยมาหลอกกู ดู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  ไอ้เหี้ยยังซ่าไม่โผล่สักตัว ดูดิ โอ้เกมอื่นแม่งมาดีหมดอ่ะมีเกมเหี้ยเนี่ยเกมเดียวเนี่ยดูดิ อืม โอ้งบน้อยร้อยลีลาด้วยไงไอ้เหี้ยโอ้ โอ้โหเจ๊งลับหมดนั่นอ่ะเห็นนะ ไอ้สัตว์เหลือสองโอ้ย ไอ้เหี้ยเกมเดียวเลยที่กูเกลียดเนี่ย หลายเกมไม่ใช่เกมเดียว เอางี้อ่ะสิบหมุน สิบหมุนที่เบ็ดนี้ผมเล่นแค่สิบหมุนแล้วเหลืออีกพันหนึ่งไป ขยับขยายกันต่อใช่ป่ะ เดี๋ยวเราไปขยับขยายกันต่อดีกว่า โอ้โหเข้าเลยดิทีนี้ไอ้เหี้ยหรือกูจะรวยเพราะ free spin วะย่าบางทีแบบ ชีวิตชีวิตกูอาจจะรวยเพราะ free spin ก็ได้ป่ะโบ ไป ไหลกันต่อ ไหลกันต่อไป ไหลยาวๆมันเชื่อมยากอะเกมนี้ไอ้เหี้ย ดูดิ แปดสิบบาทไม่มีตัวคูณแบบ ผมว่าแบบทำทำไมวะไอ้เหี้ย ดูดิ นั่นอะ โอเช โอเช โออะไรเนี่ยไอ้เหี้ย เจ๊งดิ ตาบิโดโอเคไอ้สัตว์ อะไรอ่ะโอ้ เหมือนถ้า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 มันบวกถ้ามันบวกผมเรื่อยๆผมก็อยู่ไม้นี้แหละผมไม่ขยับลงหรอก แต่อาจจะมีจังหวะขยับลงบ้างที่มันน่ากลัวเหมือนกันนะ อื้อหือได้น้อยจัดไอ้เหี้ยเกมอื่นแม่งได้เยอะกว่าไอ้เหี้ยไม่อยากพูดดังว่ะสัตว์เดี๋ยวหาว่ากูอวย ไอ้เหี้ยเออ
俺にかなうわけがない。
พันก็ยังดีวะฟรีปิ้นไอ้เหี้ยกลับมา กลับมาลูกพ่อกลับมาหาป๊าป๊าเลย หืม อืมไอสัตว์เรียงเป็นตับไปพันหนึ่งแล้วดอกนี้มีชัวร์ครับโอ้โห สองบาทโอ้โห very very small โอ้โห ไอ้เหี้ย ไม้สุดท้ายเอากูยิ้มแป้นเลย
雑魚が俺に勝てると思うな。
อ้าวมึงอ่ะ ว้ายไปกลับมาแล้วไปไงล่ะสัตว์
素晴らしい結果だ。
ไอ้ เหี้ยเราจะซื้อเหรอวะอ่าให้สิบหมุนสิบหมุนอย่างที่ผมบอก เฮ้ย เอ้ยอะไรอ่ะ
ああ、
มึงจะเข้าทุกไม้เลยเหรอที่กูกดเนี่ย
覚悟はできてるか。
สำมะโนโรงครัวไอ้เหี้ยมาแปลกว่ะ อะไรอ่ะ อะไรอะโบ มีมีคำถามขึ้นมาค้างในใจอย่างเดียวเลย ไอ้เหี้ยจะให้กูทุกไม้เลยปะเนี่ย เฮ้ย โอ้เผยแก้สิโอ้สวยละไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงมึงมึงผ่อนอย่างวะไอ้เหี้ย โอ้เซ็งว่ะ แต่ไม่เป็นไร เอาตังค์ไปรักษา เอาตังค์อย่างนี้ไปรักษาดีกว่าใช่ป่ะ หวานหวานเจี๊ยบดิอย่างนี้ หกร้อยมา แล้วดอกนี้ลงมาอีกสวยๆ อืมสี่ร้อยไอสัตว์หน้ากากมาโอ้ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย
これが実力の差だ。
ไม่เป็นไรครับตรงนี้สองพันนะครับมาแล้ว
覚えておけ。
ซึ่งไม้สุดท้าย โอ้โหดูดิเหี้ยไม้สุดท้ายแม่งมาแบบว่าหน้ากากอีกทีนี้มึงรวยเลยโอ้โห ไอ้เหี้ยไม้สุดท้ายมันเป็นอย่างนี้ตลอด โอ้โห What the fuck แม่งโอ้โห
俺にかなうわけがない。見事だ。よくやった。
เหี้ย ลงมาอีกว่าเวอร์ละเอาจริงนะ ไอ้เหี้ยบ้าเปล่าเฮ้ย
やるしかねえ。
เฮ้ยช่วงนี้มันเป็นเหี้ยอะไรวะดวงสัตว์ถ้ากูออกไปเล่นบาสนี่โดนโดนอะไรปะเนี่ยไอ้เหี้ยกูใช้หมดแล้วเนี่ย ชิบหายแล้ว เหี้ยวันนี้กูไม่ไม่ออกไปไหนดีไหมวะทุกคนไอ้สัตว์ดูโอ้โหเหมือนเหมือนเหมือนใช้ดวงหมดแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูพูดโลกเลยทีนี้กูสัตว์ดีใจเกินไอ้เหี้ยอะไรดิเฮ้ย เหี้ยขออนุญาตเก็บตัวอยู่ในห้องครับ จนกว่าจะสิ้นปีไม่ได้แล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวออกไปไหนโดนอะไรขึ้นมากูซวยเลยเหี้ยใช้ดวงหมดแล้ว
ふん、
โดนรถชนทำไงเหี้ยอุ้ยตบปาก
雑魚が俺に勝てると思うな。
คำพูดครับไอ้เหี้ยมันไม่ดี สัตว์ มา ลาเมโลคู่ฟ้าของป๋าอุ้ยของโกดิเหี้ย มาหน่อยเว้ยเหี้ยพอซื้อแล้วลาเมโลซื้อแม่งก็เป็นคู่เลยสัตว์ใส่แล้วเจ็บใส่ทำไมไอ้เหี้ยแต่มันเท่ครับใช่ไหมไอ้เหี้ยเจ็บเดี๋ยวรักษาก็หายครับ
これが実力の差だ。
เท่ไว้ก่อน เหี้ย
覚えておけ。
เล่นดีหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง
俺の刀には情けはない。
โอ้โห อือหือ นี่อ่ะ เออ ไปดิ เออแบบอืม โอ้โห เฮ้ย เยอะโคกมาดิ คูณห้าสี่มาดิเฮียแล้วคูณอย่างเยอะแล้วตรงนี้ติดอีกไหมเอ้า
俺にかなうわけがない。
ไอสัตว์ คูณอย่างเยอะอะไม้เดียวไม้ท้ายมีอะไรให้เฟี้ยวไหม
ふん、
ไม่มีว่ะน้องๆไอ้เหี้ยหมื่น
見事だ。
ปีละหมื่นปีละหมื่นงงว่ะ เอาดิ ผมว่ามันถึงเวลาที่แบบว่าน้องไอ้เหี้ยสเต็ปเดิมอะไรอย่างเงี้ย เราต้องจัดแล้วใช่ปะล่ะ
おう、
เสียเวลาทำไมอ่ะเหี้ย
覚悟はできてるか？
ลุยครับรอยเหี้ยอะไรครับ แล้วมีแตกครับถ้ามันมาอย่างเงี้ยอือหือ หกร้อย นิ่งว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาแตกแตกอยู่ อู้ แล้วเป็นอะไรอ่ะอูไม่เชื่อมครับหน้ากากไอ้สัตว์เสียดายว่ะ มีแตกอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้แน่เลยนั่นหนักว่าแล้วไอ้สัตว์แล้วคูณอย่างเยอะ อันนึงมาแล้ว พันสี่เหลือเก้าหมุนครับชิวๆใช่ป่ะโบโอ้โหแล้วแตกตรงแพงด้วยไงสัตว์นี่ไงหกพัน จ้าไอ้เหี้ยแล้วโอ้โหยังคูณอีก
雑魚が俺に勝てると思うな。
แม่ ไอ้เหี้ย มาฟักเกอร์ ไปครับโบ เค อย่าบอกมันจะนิ่งแล้วอ่ะ ดูทรงละ ดูทรงแล้วคงจะเป็นอย่างนั้น อือหือ มาให้กูเจ็บใจ แล้วก็จากไปแล้วให้กูเจ็บตัว ไอ้เหี้ย โอ้โหชัดเจนเลย ชัดเจนเลยน้องบ่าวพี่ เอา ไปดิคูณหกเก้าไอ้สัตว์โอ้โห โอ้โห หน้ากากลงมา ลงมาได้ไหมเว้ยลงมาทำเหี้ยแถวนี้อ่ะ
これが実力の差だ。
ไอ้สัตว์แต่ไม่เป็นไร
覚えておけ。
เออไม้สุดท้ายแม่งก็ยังให้อยู่ โอเคกำไรครับ กำไรครับโบ
素晴らしい結果だ。
โอเคบรอเดอร์ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้โกขอตัวลาเฮ้ยกูจะพูดซ้ำทำไมอ่ะเอาใหม่ที่ทูวันเฮึบรับเฮึบเฮึบเฮียอะไรของกูเนี่ยเอาง่ายๆขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่นะครับกับโกเหมือนเดิมนะครับผมรักทุกคนนะครับเพื่อนๆจุ๊บๆครับผม